จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับลุงเฮา HaoEver Channel นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับตัว Luna Classic นะครับ จะเป็นช่วงข่าวประจำสัปดาห์วันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด นะครับ ก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารทั่วไปเกี่ยวกับตัว Luna Classic นะครับ อัปเดตพวกคำถามนะครับ แล้วก็ comment ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว Terra Rebels ข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก่อนไปรับชมเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำเนื้อหาดีๆ ต่อไป โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มาดูในการในเรื่องของการ burn ก่อนนะ ปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆทราบกันอยู่แล้ว เรื่องของตัว Lunatic Token นะ ที่ค่อนข้างมาแรงพอสมควรวันนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ จริงแซงตัว เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ หกร้อย ล้านนะครับ Luna ตอนนี้ก็ burn ไปเรียบร้อย เท่าที่ดูตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสอง community ละที่เข้ามาช่วยกัน burn เนาะ ไม่ว่าจะเป็น Exchange หรือจะเป็นพวกยูทูบเบอร์ต่างๆ ช่องต่างๆนะ รวมถึงตัว Trading User ที่อยู่บน Exchange ต่างๆ ด้วยนะครับ ก็แนวโน้มก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ต่อมาอัปเดตนิดนึงแล้วกัน ตรงแพลตฟอร์มที่ออกเป็นทางการนะว่าจะได้ support หรือช่องทางการติดต่อของตัว Luna Classic หรือ Community ต่างๆเนี่ย ก็ยังมีเท่าเดิมนะ ในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มีสิบ สิบ หัวข้อ สิบ เจ้าหลักๆ ที่ที่เข้ามาช่วยนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ต่อมามาดูข่าวสารนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของตัว Happy Catty Crypto นะครับ วันนี้จริงๆเขาเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วเนาะ เขาได้มาพูดถึงเกี่ยวกับ On Chain ที่มี Volume เข้าไปนะครับ แล้วก็เมื่อวานมีการถามเข้ามาในกลุ่ม Telegram เหมือนกันนะครับ ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่า On Chain มีการปรับตัวหรือมีการอัปเดตแก้ไขนะครับเรื่องเรื่องของตัว Terra Station ซึ่งส่วนตัวยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปดูเมื่อเมื่อเช้านะครับ ก็ก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆที่ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ เปอร์เซ็นต์นะ per year เอาส่วนตัวแล้วกันนะครับ <coughs> คือผมมองว่าตัว Terra Station เป็นตัว Common เนาะ ระหว่างตัว Terra Main ไอ้ สองจุดศูนย์ กับตัว Classic เนี่ย เข้าใจว่าที่ผมลองสวิตช์ไปที่ Main ดูเนี่ย ในตัว Staking Return เนี่ยยังไม่ได้ถูกเอามาใส่เนาะ ฉะนั้นผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าเขากำลังพัฒนาตัว Luna สองจุดศูนย์ เรื่องของตัว Staking เนาะ เลยจำเป็นต้องมีการปรับปรุงหรืออัปเดตแก้ไข ซึ่ง ต้องบอกอย่างนี้ครับ ปกติเวลา เอ พี วาย สูงๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของพวก การคำนวณหรือการใช้สูตรเบื้องต้นนะในการคำนวณ เอ พี วาย ฉะนั้นเบื้องต้นนี้มันอาจจะไม่ได้มีจำนวน staking มากเพียงพอนะ เทียบกับตัวที่ supply ไป ฉะนั้นการที่มันมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปแล้วมีสูตรเข้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะขึ้นเยอะได้นะ เหมือนพวกมีมแรกๆ เหรียญแรกๆที่ มี incentive เข้ามาเยอะๆ ก็จะมี เอ พี วาย ค่อนข้างสูง ส่วนตัวยังคิดว่ามันเป็นเรื่องของการปรับปรุงตัวระบบของ Luna สอง นะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัว Luna Classic ด้วยก็ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะยังไม่มี ข้อมูลยืนยันจากตัว Dev เองนะ ฉะนั้นผม ผมถือว่าผมโน้ตเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยว ลองเข้าไปติดตามดูว่ามันจะมี อะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงมาบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็รู้ไว้แล้วกันครับ ต่อมาตัว Lunatic เนาะ ผมก็ไปดูในกลุ่ม Telegram เนาะเขาก็จะมีเรื่องของตัว Smart Contract Audit และเรื่อง Security Audit ฉะนั้นคนที่เข้าไปลงทุนในตัว Lunatic เนี่ยก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะ แต่ว่า ผมมองว่าถึงแม้ผล Audit มันผ่านนะ มันมันก็ไม่ได้การันตีว่า chain ตัวนั้นอ่าไม่ใช่ chain สิ เหรียญตัวนั้น หรือโทเค็นตัวนั้นเนี่ย มันจะมีความปลอดภัยเนาะ เพราะว่ามันก็ถูกทำจากบุคคลที่มีความรู้ต่างกัน dev ที่มีความรู้ต่างกัน ฉะนั้น Audit มันเป็นเพียงแค่ การตรวจสอบในการเขียนโปรแกรมที่เป็น Smart Contract ว่าปลอดภัยเพียงพอหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นก็ต้องรอดูนะครับ อยู่ในบน Smart อ่า Binance Smart Chain เนาะ ผ่านแล้ว ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ลูกค้ามั่นใจแล้วกันนะครับ ว่าใช้แล้ว น่าจะปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้การันตีนะครับ อันนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ ไม่ได้แนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด เอาข้อมูลมา แชร์ให้เพื่อนๆฟังอย่างเดียว ต่อมามาอัปเดตพวก A FAQ นะครับคำถามที่ถามกันบ่อยๆใน Discord หรืออื่นๆเนาะ จริงๆผมเอามารวมๆทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผม ผมอ่านดูแล้วมันจะมีถามเรื่องราคา ฉะนั้นผมไม่ค่อยชอบพูดเรื่องราคาเนาะ เดี๋ยวผมจะมีเล่าว่าทำไมผมไม่พูดเรื่องราคา อ่า มันจะมีตัว proposal นี้นะครับ ที่บอกว่าถ้าเกิดว่า ปัจจุบันมันโหวตอยู่ตอนซึ่งมันเป็นคำถามเก่าเนาะ ถ้ามันผ่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ลองไปดูกัน จริงๆเขาเขียนไว้ได้ดีนะ ผมก็พยายาม อ่านดูแล้วรู้สึกว่า อ๋อ มีความรู้ใหม่เพิ่มเติมคือตรงชุดแรกนี่ครับ เรื่องของอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัว Terraform Lab เนี่ย สิบ วันเขามีการ response เนาะ สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะ apply ตัว สามห้าหกแปด กับ สี่ศูนย์เก้าห้า นะครับ ไป current code base อืม อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า อ่า อย่างสิ่งที่ผมรู้ก่อนหน้านี้เนี่ย คือว่า เขาอาจจะต้องไปคุยกับ validator ในการ deploy ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเขาเขามีคำพูดแบบนี้มันหมายความว่าอ่าเหมือนเขามีตัวตรงกลางที่เป็น master code อยู่ validator ต้อง synchronize กับกับตัวตัวโค้ดนี้มาตลอดนะ ถ้าเกิดว่ามันตัว code base เนี่ยมีการอัปเดตเมื่อไหร่ มันจะ auto upgrade ให้กับทุกๆ validator คือซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ กรณีที่ ที เอฟ แอล ทำเองแล้วอยากจะ deploy code ไปทุกคนเหมือนโดนบังคับว่าต้องต้องอัปเดตไม่งั้นตัวเองจะออกจาก chain นะ ฉะนั้นก็ผมมองว่าถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมว่าเออมันอาจจะมีตัว code base ณปัจจุบันเป็นจุดตรงกลางเพื่อให้ข้อมูลจุดห้าจุดสองหนึ่งเนี่ยถึงทุกๆ validator เนาะอันนี้ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดยังไงก็เพื่อนๆ comment กันมาใต้วิดีโอนี้ได้เนาะเออต่อมาก็จะมีเรื่องของอ่าถ้าไม่ response แล้วจะทำช่วงไหนอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปคลิปก่อนหน้าเนาะก็ช่วงประมาณ August ถึง Sep นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ทำกัน แล้วก็ถ้าเกิดผ่านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมันมี small เรื่องของตัว node vote no เนี่ยน้อยมากๆเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาแข็งแรงพอที่จะมีการใช้คำว่าไงดี อัปเกรดตัว ศูนย์จุดห้าจุดสองหนึ่ง ไปใน chain ได้เนาะ validator รวมถึงเขาบอกว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างนะ ก็คือจริงๆก็ไม่ต้องรับข่าวสารเรื่อง fake news มากเนาะแล้วก็ทิ้งไปบ้างไอ้พวก FUD ทั้งหลายเนาะ Fear Uncertainty Doubt นะครับ ก็ผมว่าอยู่กันบนพื้นฐานอย่างที่ผมพยายามเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกคนนะครับ ว่าพยายามอยู่บนพื้นฐานของของสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ จะไปต่อไม่ไปต่อทุกอย่างมันจะตอบเองเนาะต่อมามันก็จะมีคำคำถามอัปเดตเยอะมากนะครับ แต่ว่าจะมีคำมีส่วนหนึ่งเป็นราคาผมตัดออกไปเนาะมันมันมันไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะ ผมเห็นเขาตอบอะผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ข้อมูลอะไรนะ ก็เลยตัดออกไป ในนี้มันจะมีเรื่องของอสิ่งที่ข้อ ยี่สิบเจ็ด ที่น่าสนใจเนาะที่อื่นก็จะจะเป็นเรื่องที่ผมเคยเล่าไปแล้ว เล่าไปนี่หมายถึงเล่าใน episode ก่อนเนาะที่เป็นเรื่องของ time frame เนาะไอ้พวกนี้ผมเข้าใจว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นคำถามเก่า แต่ว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่มีมันจะมีบุคคลที่ไม่ยอมเขาเรียกอะไรนะ validator ไม่ไม่ยอมรับที่จะ up new code หรือ parameter เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็คือว่าเหมือนเขาก็บอกว่ามันกลุ่ม validator นั้นก็ไม่สามารถที่จะทำงานบนบล็อกเชนนั้นได้เนาะซึ่งเขาก็จะเหมือนจะ lost เรื่องของการ staking reward อะไรไปเลย ฉะนั้นเขาก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าร่วมนะ ต้องใช้คำว่านี้ แต่ผมยังเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะที่ สอง เกิน สอง ใน สาม ของ voting power ไปแล้วนะถึงถึงคนที่เหลือเนี่ยที่เหลือ หนึ่ง ใน สาม เนี่ยก็จะถูก terminate ออกจากระบบนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พยายามอัพตัว parameter หรืออัปเกรดตัวเวอร์ชันของตัวตัวโค้ดนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ new validator จะ on board เมื่อไหร่ก็น่าจะตรงกันหวังว่าจะเป็นช่วงตุลานะครับ หรือ November ซึ่งที่ออกมาคือ ยี่สิบหก เนาะที่เขาอัปเดตมา ฉะนั้นคิดว่าคำถามก็น่าจะมีประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาเอาใน Telegram ผมบ้างนะ ก็จริงๆผมพยายามฟังหลายๆคำถามเนาะ ผมจะให้คำว่างี้ก็คือทุกคนจะรู้สึกว่าผมมันไม่ค่อยอยากพูดเรื่องของตัว ราคาสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า เหตุเหตุผลเพราะว่าหนึ่งคือสิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายทุกๆคนนะครับ ให้ทราบว่า เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าณปัจจุบันเหตุการณ์ของ Luna Classic เป็นยังไง และเหตุการณ์ที่ทำให้มาถึงวันนี้ได้ด้วยเหตุผลอะไร ฉะนั้นสิ่งที่ทางตัว Terra Rebels หรือ หรือ คนที่จะมากอบกู้เชนเนี่ยเขาจะต้องโฟกัสเนี่ยคือเรื่องอะไรเนาะ ทุกๆอย่างมันมีข้อดีข้อเสียเสมอนะการทำงานแต่ว่าเราไม่ควรทำแบบ ทุกๆอย่างพร้อมกันในเวลาที่ไม่จำเป็น อย่างเช่นวันนี้ควรต้องเอาเรื่องเชนเรื่องน้ำเรื่องไฟกลับมาก่อน เราก็ไม่ควรทำเรื่องอื่น นะครับไปโฟกัสทำ parallel คือคุณสามารถทำงานขนานกันได้ แต่ต้องแบ่งทีมกันทำ ทีมคนไหนจะต้องดูแลเรื่องของ on chain ก่อน ก็ต้องไปดูแลแล้วก็โฟกัสเรื่อง on chain เนาะส่วนที่เหลือก็ทำขนานกันไป ใครจะไป repeg ตัว ยู เอส ที ซี ก็ก็ไปทำกัน ผมเชื่อว่าเขาทำอย่างนี้มีหลายทีมทำกันอยู่เนาะ ฉะนั้น ความคืบหน้าเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจที่ทุกๆคนวางไว้เนาะเพื่อนๆวางไว้เนี่ย ก็รอสักนิดหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าเขาทำกันอย่าง เต็มที่นะครับ เท่าที่เขาจะทำได้ ฉะนั้นการที่ผมไม่พูดถึงราคาและพูดถึงปัญหามากกว่า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะปัญหาถ้าเกิดปัญหามันถูกแก้นะครับ ราคามันจะมาเอง เชนที่ไม่มีน้ำมีไฟทำยังไงก็ไม่มีราคา ผมถึงพยายามบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวถ้า proposal นี้ผ่านจะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่พูดถึงราคาอยู่ดี เพราะว่ามันก็ยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายมันก็จะไปจบที่สุดท้ายเชนมันมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ฉะนั้น ก็ทนรอสักนิดนึงครับ เดี๋ยวราคานี่ผมพูดแน่นอน แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ อาจจะฝากให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็เข้าไปคุยกันในกลุ่มแบบเอออยากได้ข้อมูลกันมากกว่าเนาะ เรื่องราคาผมว่า ช่องอื่นก็น่าจะพูดกันเยอะพอสมควร ขอให้เป็นขอให้ช่องผมเป็นช่องที่ได้รับความรู้เนาะ คุณ ถ้าคุณรับความรู้เยอะๆเนาะ คุณก็จะตัดสินใจได้เองว่า ราคามันควรเป็นเท่าไหร่ ถ้าคุณได้ข้อมูลคุณมั่นใจนะครับ ตามหลักการและเหตุผลเนี่ย มันจะทำให้คุณเข้าไปซื้อลูน่าตามจังหวะที่สมควรเนาะ วันไหนควรหยุด วันไหนควรซื้อนะครับ เป็นต้น ฉะนั้นผมเชื่อมโยงนิดนึงแล้วกันว่าทำไมผมถึงไม่พูดถึงเรื่องราคาเนาะ พูดถึงว่ามันมีประโยชน์แค่ไหน มาดูอย่างนี้ครับ ถ้าเราไปดูเรื่อง on chain tax เนาะ วันนี้เราโฟกัสเรื่องของตัว on chain tax เนาะ ปัจจุบันมีอยู่ หกจุดเก้า trillion เนาะ ถ้าเกิดลบ สิบ billion ที่เขาจะพยายามเผาทิ้งก็จะเหลือประมาณนี้เนาะ ผมก็เลยลองเอา on chain มาแล้วก็เอาจากจุดยอดสุดที่มีการใช้งานแล้วกัน ตอนนี้มาประมาณหนึ่ง trillion นะ transaction นะครับ ถ้าเอา หนึ่งจุดสอง ก็ประมาณ สิบสอง billion ถ้าผมไปหารยาว เอาตัวเลขนี้ไปหารกันจะได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ วันนะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ปี ถ้าเกิดว่า chain มันมีประโยชน์ มันมีการทำงานจริงๆ ตามที่ผมพยายามศึกษาหาข้อมูลมา มันจะทำให้มีการ burn วันละ สิบสอง billion หรือมากกว่าถ้ามันถ้ามันเยอะกว่านี้เนาะอืม ต่อมาถ้าสมมุติว่าเราพยายามวิเคราะห์ละ สุดท้าย chain มันอาจจะเปิดมาได้ แต่ว่า chain มันไปต่อไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับแอปไม่มาลง dApp ไม่มาลง หรือ dev เริ่มทะเลาะกัน อันนั้นคุณก็จะรู้แล้วคุณต้องขายถูกไหม แต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทุกคนจะเห็นแนวโน้มว่าการ burn ในแต่ละวันนะมันน้อยลงนะครับ เอาผมเอา transaction โดยเฉลี่ยที่มันต่ำเตี้ยเนี่ยเลี่ยดินทุกวันเนี่ยเนาะก็คือ chain มันตายอะ่ะณปัจจุบัน chain มันไม่สามารถมี active validator มันส่งกันได้อย่างเดียวเนาะไม่มีประโยชน์อะไร ฉะนั้น transaction ที่มันอยู่ในปัจจุบันนะมันต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบแปด ปีนะในการที่มันจะกลับไปเผาถึงจุดที่มันควรจะเป็น ฉะนั้นผมถึงพยายามบอกว่า เอ้ย คุณต้องศึกษาดีๆ แล้วก็รู้ว่าจริงๆ chain มันจะกลับไปได้ยังไง มันจะกลับไปมีน้ำมีไฟได้ยังไง มันจะกลับไปมีประโยชน์ในวันหนึ่งยังไงนะครับ การมีประโยชน์ก็จะตอบสนองถึงเรื่องวันเวลาที่เกิดขึ้นนะครับในการเผาวันเวลาจะทำให้ราคามันไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นอ่านะครับ ประมาณนั้นที่ผมพยายามอยากจะสื่อนะ ต่อมานะครับก็จะมีข่าวสารของตัว Terra Rebel ละนะครับก็จริงๆผมอ่านมาสักพักแล้วล่ะตัวนี้แต่ว่าผมก็รวบรวมมาเป็นอาทิตย์นี้เนาะฉะนั้นในในส่วนที่เขาอัปเดตเรื่องของอ่า meeting ตรงไอ้ Classic Core Interop เนาะซึ่งมันจะพูดกันเกี่ยวกับการทำงาน cross chain รวมถึงการทำ programming เนาะฉะนั้นในหัวข้อแรกที่ผมไฮไลท์ไว้ก็คือเราจะเหมือนเขาจะมีตัว เอ พี ไอ นะครับที่เป็น Google Carbon นะที่เป็นภาษาใหม่ที่มาจะแทนตัว C plus plus เนาะเพื่อนๆยังไม่ต้องสงสัยว่าไอ้ C plus plus มันคืออะไรมันเป็นภาษาของ Dev เนาะที่ใช้กันโดยทั่วไปเนาะอย่างพวก JavaScript อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งน่าจะเป็น chain แรกนะครับบล็อกเชนตัวแรกที่ใช้ตัว Google Carbon เข้าไปร่วมด้วยเนาะฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ จริงๆก็อาจจะไปรวมกันทุก dev ก็มา dev มา dev ที่ Google Carbon ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมีหลากหลายมากนะครับ สอง คือ Hexen Chain นะครับ เป็น Layer ทู Interop Service เนาะก็ทำงาน Cross Chain กันระหว่างตัว Terra Classic กับ Polygon Matic เนาะต้องเล่าอย่างนี้ครับ ตัว Polygon Matic เนี่ยมันเป็น อี วี เอ็ม compatible ก็คือมันเป็น Layer สอง ของ Ethereum นะครับ แต่ผันตัวเองมาเป็นเป็น Proof of Stake ก็คือมี Validator เป็นของตัวเอง เพราะเขาเป็น Side Chain เนาะแต่เป็น Side Chain ที่ที่สามารถเขียนตัว Smart Contract บน Solidity ได้ แต่จริงๆตัวตัว Terra Classic เนี่ยอยู่ใน Cosmos Ecosystem ก็คือถ้าผมเปรียบเทียบก็คือ Cosmos คือโลกหนึ่งนะครับ ตัว อี วี เอ็ม นะครับก็อีกโลกหนึ่ง ฉะนั้นการที่จะเชื่อม สอง โลกนี้เข้าหากันนะครับ โดยการเอา DApp จากอีกฝั่งมาปักอีกฝั่งเนี่ย จำเป็นต้องมีตัวเชื่อมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้แหละครับที่เรียกว่า Hexon Chain ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆเป็นตัวแปลภาษา ถ้าเกิดตัวฝั่ง Matic จะมาคุยกับฝั่งตัว Terra Classic จำเป็นต้องผ่านตัวกลางตัวนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเขาทำมาเพื่ออะไรจริงๆ ถ้าเรามี ไอ บี ซี เปิด ไอ บี ซี เนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะไปในโลกอื่นได้ง่ายขึ้น แต่พอเราไม่มี ไอ บี ซี เนี่ยเราเชื่อมกับโลกอื่นไม่ได้ ฉะนั้นเราอาจจะต้องหา Channel พิเศษในการที่จะให้ DApp ตัวอื่นๆ ในโลกอื่นๆเนี่ยสามารถมาอยู่บนตัว Terra Classic ได้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอแยกมาต่างหากเกี่ยวกับตัว Hexon Chain ตัว Layer ทู นะครับว่ามันทำงานยังไงเนาะ ไว้วิดีโอหน้าละกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะ ต่อมาก็อัปเดตเรื่อง status เกี่ยวเนื่องกับข้อที่หนึ่งนะ ก็คือเรื่องของตัวภาษาที่ใช้นะจริงๆมันเป็นปัญหาอยู่นะปัจจุบันว่า dev มันมีหลาย หลายคนหลายชาติหลายภาษาเนาะแล้วก็มีความถนัดในโปรแกรมไม่ไม่เหมือนกันเลย นะครับฉะนั้นเขาก็พยายามกำหนดว่าโอเคเดี๋ยวจะมีตัวที่สี่เข้ามานะครับเป็นคาร์บอนนะปัจจุบันก็กำลัง พัฒนากันอยู่ซึ่งตรง Google Carbon เองเนี่ยเท่าที่ผมไปอ่านดูเนี่ยมันยังไม่ ไม่ได้สมบูรณ์มากเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เป็นแนวโน้มที่ว่าจะไปนะอืมประมาณนั้น ต่อมาจะเป็นตัวโปรเจกต์อ่า Project Migration เนาะ ก็เขาบอกว่า มันมีอีก สามสิบสาม โปรเจกต์เนาะที่กำลัง Active เรื่องของตัว Migration ที่จะมาเอามาใช้ในในโลกของตัว Terra Classic เนาะฉะนั้นอันนี้ต้องรอดูนะครับมันเป็นแค่เพียง wording ที่เขาบอกมาแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีแล้วก็ทำให้เรามั่นใจว่าโอเคมันจะมีโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในตัว ตัว Terra Classic นะครับฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแต่ก็ต้องรอดูว่า สามสิบสาม โปรเจกต์นี้มีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆเขาไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะเขาอาจจะมีโปรเจกต์อยู่แล้วแล้วก็ ก็เอา Hexon Chain ไปไป adapt ในการ เป็นตัวเชื่อมเนาะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ต่อมาผมไปอ่านเจอ wording หนึ่งจริงๆก็คุยไว้ใน Telegram แล้วแหละแต่ว่า อาอยากจะมาอธิบายอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วหลังจากโหวตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอ อาการ approve อะไรจากตัว Terraform Lab แล้วนะก็คือผ่านโหวตก็คือผ่าน Community ก็คือผ่าน แต่สิ่งที่เรารอความร่วมมือจากตัว Terraform Lab เรื่องอย่างเดียวคือ deploy code ไปที่ Codebase อย่างที่ผมเล่าเมื่อสักครู่เนาะ ถ้าเกิดไปตรงนั้นได้มันก็จะง่ายแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำเราก็ต้องทำเองแค่นั้นเองเนาะประมาณนั้นแล้วก็ผมก็ไปอ่าน concern ใน proposal ว่าหรือใน เอกสารอะไรสักตัวนี่แหละ ก็บอกว่ามันมีจุดจุดที่น่ากังวลนิดนึงแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ stacking power ถ้าเกิดสมมุติเราปรับโค้ดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงบล็อกที่ มันเขียนไว้ว่าจะ active เรื่องของการ consensus ที่มันมีความต่างกันเนี่ย chain มันจะไม่ halt ซึ่งผมไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะ แต่ต้องบอกว่า เอาที่ผมเข้าใจคือถ้าสมมุติว่าบล็อกที่ร้อยเราจะกำหนด ว่ามันจะ active ใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าเกิดก่อนบล็อกร้อยเนี่ยมันอาจจะ อัปเกรดไปแล้วก็รอให้มันเกิน สองจุดสอง ใน สาม power ก็ ก็จะไม่ halt อันนี้ผมเข้าใจอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจยังไง ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดยังไงก็ฝาก comment ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ ต่อมาก็อย่างที่ทางเอ็ดเวิร์ดคิมเนาะ อี เค แปดสองหก เนาะเขา มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวันเวลาเนาะที่ผมเคยเล่าไปใน episode ก่อนหน้านี้เนาะก็มีการเปลี่ยน block height นะเรื่องของการ วันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับ แล้วก็ New Validator เนี่ยก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลา นะครับ ฉะนั้นตัวพวกเนี้ย มันก็มีการอัปเดตใน Discord นะครับ มีการขีดฆ่าแล้วก็มีการอัปเดตไปนะครับ หลังจากที่ เอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยเขาเป็นคนมาพูด แล้วก็เขาเองก็ได้มีการอัปเดตโค้ดตัวนี้ครับ ไว้ในตัว GitHub เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะ deploy ไปในวันที่เขาถ้าเกิด Terraform Lab ไม่ เอื้ออำนวยนะครับ หรืออำนวยความสะดวกเนี่ยเขาก็จะทำกันเองแบบ manual เนาะ แบบ manual ก็คือไป หนึ่ง ต่อ หนึ่ง กับ Validator เลย นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าเกิดอัปเดต block height ตัวนี้ ยี่สิบหก สิงหาก็จะเริ่ม deploy สี่ศูนย์เก้าห้า เข้าไป นะครับ รวมทั้งก้อนเนาะแต่ tag เป็นศูนย์ก่อน แล้วก็ อาจจะเป็นกลางเดือนกันยาก็อัปเดต tag ราคาไปถึง ยี่สิบหก ตุลา New Validator ก็สามารถเข้าไปอยู่ใน chain ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็มีข่าวสารประมาณนี้ครับ ก็จริงๆก็จะพยายามรวบรวมจุดที่มันมีประเด็นแล้วก็ปัญหา แล้วก็ รวมถึง ข่าวสารสำคัญสำคัญที่มีผลกับตัว Fundamental หรือพื้นฐานของเหรียญเนาะ จะได้เพื่อนๆจะได้เข้าใจกันว่า ณ ปัจจุบันสถานการณ์เป็นยังไง จุดที่มันสำคัญและจุดที่น่ากังวลคืออะไร ซึ่งสรุปง่ายๆ คือ ณ ปัจจุบันถ้าเกิด deploy code code ได้เนี่ย ศูนย์จุดห้าจุดสองหนึ่ง เนี่ย ก็จะถือเป็นจุดที่ สำคัญพอสมควร จะเปลี่ยนว่า Luna จะไปต่อหรือพอแค่นี้เลยนะครับ ในมุมผมนะครับใช่งั้นก็วันนี้คงไม่มีอะไรยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเรามีช่องตัว Telegram นะครับ ช่องเล็กๆที่ เอาไว้คุยเรื่องข้อมูลข่าวสารกันนะครับ ก็ยังไงเข้าไปแชร์กันได้นะครับ ช่วงนี้ก็คุยกันแต่ Luna อย่างเดียวเลยจริงๆ ก็มีเหรียญอื่นด้วย แต่ว่าผมยังไม่ได้ว่างที่จะอัพตัวเหรียญอื่นนะครับ ยังไงก็เข้าไปจอยกัน วันนี้คงไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ
ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง HaoEver Channel และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ